สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคา อยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของ iPhone 12 นะครับ เป็นราคาล่าสุดในเดือนกันยายน หลังจากที่ iPhone 15 มีการเปิดตัว แล้วก็วางขายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวคลิปวันนี้ผมนำราคาล่าสุดทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตมาอัปเดตให้ท่านได้ดูกันสำหรับ iPhone 12 ก็ยังเป็น iPhone อีกรุ่นหนึ่งที่ยังน่าซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคาหรือว่าสเปค iPhone 12 ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างน่าสนใจมากๆ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 12 เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนี่เลยนะครับ เป็นราคาล่าสุดสำหรับร้านแรกนะครับ iPhone 12 ความจุ 128 GB นะครับ พิเศษร้านนี้สั่งซื้อนะครับ แถมฟรีให้เป็นหูฟังไร้สายหรือว่า AirPods นะครับ เป็นรุ่นที่ 2 มูลค่า 5,290 บาทเลยนะครับ จากราคาปกติ 31,900 ก็ลดราคาเหลือ 26,390 บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนได้สูงสุด 10 เดือนนะครับ ผ่อนเดือนละ 2,639 บาทต่อเดือนเท่านั้น ดอกเบี้ยไม่ต้องเสีย มีให้เลือกทั้งหมด 5 สีนะครับสำหรับความจุ 128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนขึ้นได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับร้านแรก ถ้าสั่งซื้อแถม AirPods 2 ให้ด้วยนะครับ มูลค่าถึง 5,290 บาท ก็ต้องบอกว่าคุ้มมากๆนะครับ ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 ร้านนี้ก็เป็นร้านจากทาง Apple เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ไม่มี AirPods แถมให้ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับ จากราคาปกติ 31,900 ลดราคาเหลือ 23,190 บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เหมือนกัน อยากจะผ่อนได้สูงสุด 10 เดือนนะครับ ผ่อนเดือนละ 2,319 บาทต่อเดือนเท่านั้น มีให้เลือก 3 สีนะครับ เป็นสีขาว สีดำ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ความจุมี 128 กิกะไบต์เท่านั้น สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนขึ้นได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ iPhone 12 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Banana IT นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทย จากราคาปกติ 24,900 ลดราคาเหลือ 22,400 บาทนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ iPhone 12 จากทางด้านแอป Lazada นำมาให้ดูกัน 3 ร้านนะครับชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อ หรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมดูรีวิวก่อนซื้อเพิ่มเติมก่อนได้นะครับลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูราคาจากทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับเริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกสำหรับ iPhone 12 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทย ผลิตล็อตใหม่ปี 2023 นะครับราคาเริ่มต้นที่ 21,500 สำหรับความจุ 64 กิกะไบต์ถ้าเป็น 128 กิกก็ 23,500 วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนได้ มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีนะครับสีขาว สีดำ สีน้ำเงิน แล้วก็สีเขียวนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ส่วนร้านที่ 2 นะครับสำหรับ iPhone 12 ขายโดยทางร้าน Studio 7 ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ 22,400 สำหรับความจุ 64 กิกะไบต์ถ้าเป็น 128 กิกก็ 24,300 บาท วิธีการจ่ายเงินนะครับสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้นะครับมีให้เลือกทั้งหมด 3 สี เป็นสีน้ำเงิน สีเขียว แล้วก็สีม่วงนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับร้านนี้ก็ขายโดยทาง Apple โดยตรงในเรื่องของราคาก็เริ่มต้นที่ 22,590 บาทนะครับสำหรับความจุ 64 กิกะไบต์ถ้าเป็น 128 กิกก็ 24,590 วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนได้สูงสุดถึง 48 งวดนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 603 บาทต่อเดือนเท่านั้น รวมไปถึงก็ยังจัดส่งให้ฟรีนะครับสำหรับสีขาดเฉพาะสีแดงนอกนั้นมีให้เลือกครบทุกสี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ iPhone 12 จากทางด้านแอป Shopee นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับจากทั้ง 3 ค่ายมือถือ มาดูราคาล่าสุดกันนะครับสำหรับ iPhone 12 ในช่วงปลายเดือนกันยายนว่าค่ายมือถือค่ายไหนมีโปรโมชั่นที่น่าสนใจที่สุดไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac iPhone 12 ความจุ 64 กิกะไบต์นะครับ โปรโมชั่นลดราคาพิเศษในช่วงส่งท้ายเดือนกันยายนนะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 15,300 ซึ่งราคานี้เป็นโปรสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่ การเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ หรือว่าจะเป็นลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน 3 เดือนขึ้นไป ซื้อได้ราคานี้นะครับ 15,300 แต่ว่าถ้าท่านอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มนะครับ ให้ไปทำเรื่องย้ายค่ายที่ศูนย์ dtac รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,500 iPhone 12 ก็จะเหลือ 13,800 บาทเท่านั้นสำหรับรายละเอียดของแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตรายเดือนนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 3 แพ็กเกจแพ็กเกจแรกนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ 1499 ซื้อเครื่องได้ราคา 15,300 ค่าเน็ตล่วงหน้า 3,500 บาท โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 16,800 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,200 บาท แล้วก็โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 19,100 ค่าเน็ตล่วงหน้า 120 บาท ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับส่วนถ้าเป็นลูกค้า dtac แบบรายเดือนที่มีอายุการใช้งาน 12 เดือนขึ้นไป ก็ซื้อได้ที่ราคา 13,800 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับอยากจะผ่อนได้เป็นโปร dtac สบายเปย์สามารถผ่อน 0% ได้เลยท่านไหนที่สนใจนะครับอยากจะซื้ออยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับดูต่อกันที่ค่ายที่2นะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมแพ็กเกจก็จะเป็นของค่าย True Move H iPhone 12 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 16,200 บาทนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 3 สี ก็คือจะมีเป็นสีม่วง สีดำแล้วก็สีน้ำเงินนะครับความจุมี 2 ความจุ สั่งซื้อออนไลน์ใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,000 บาทนะครับถ้าเราสั่งซื้อออนไลน์ก็สามารถเลือกได้นะครับว่าให้เขาจัดส่ง iPhone มาให้เราถึงบ้านได้เลย หรือว่าเราจะไปรับที่ True Shop ใกล้บ้านเราก็ได้ ในส่วนของรายละเอียดโปรโมชั่นนะครับก็จะมีให้เราเลือกหลายแบบ ไปเริ่มต้นดูกันที่แบบแรกนะครับเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบัน True Move H แบบรายเดือน ซื้อได้ที่ราคา 16,700 เมื่อท่านมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 18,200 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกันนะครับสัญญาในการใช้งานมี 12 เดือน ส่วนลูกค้าใหม่ ซื้อได้ที่ราคา 16,700 เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 1,605 บาท โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 17,900 นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า 1,070 แล้วก็โปร 599 ซื้อได้ที่ราคา 19,100 ค่าเน็ตล่วงหน้า 535 บาท ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับส่วนคนที่อยากจะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน ซื้อได้ที่ราคา 16,700 สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์นะครับซื้อ iPhone 12 ได้ที่ราคา 16,200 เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 1,605 บาท ถ้าเป็นโปร 899 ก็ซื้อได้ที่ราคา 17,400 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,070 บาท แล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 599 นะครับซื้อได้ที่ราคา 18,600 ค่าเน็ตล่วงหน้า 535 บาท ทุกโปรก็จะมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 24,100 นะครับนี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 12 จากทางด้านค่าย True Move H นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมแพ็กเกจก็จะเป็นของค่าย AIS iPhone 12 นะครับสามารถซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 16,200 สำหรับความจุ 64 กิกะไบต์ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นรายเดือนเดือนละเท่าไหร่ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้โดยตรงที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขาโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นทั้งหมดนะครับสำหรับการซื้อ iPhone 12 เป็นราคาส่งท้ายเดือนกันยายนนะครับซึ่งคลิปนี้ผมก็สรุปทั้งราคาเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตมาให้ท่านชอบแบบไหนสามารถนำรายละเอียดข้อมูลนะครับไปเปรียบเทียบก่อนที่จะซื้อได้ถ้าอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษนะครับจากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับส่วนท่านใดที่อยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับดูราคาแล้วดูโปรโมชั่นแล้วชอบราคาชอบโปรของค่ายมือถือค่ายไหนที่สุดก็ไปซื้อที่ค่ายมือถือค่ายนั้นได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ